แนะนำได้เลยค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะเผื่อ
เริ่มเลย
ลดกี่เปอร์เซ็นต์ลด 50%
แคนดี้ป้ายยาจีค่ะ
ดูนี่เร็ว
เลิศมียามาป้ายด้วยเหรอ
รถ
อย่ามาไปได้เหรอ
มันขนเค้กได้ด้วยนะบอส
<laughs> ซื้อรถมาขนเค้ก
ลองนั่งดูได้ค่ะ
ปาด
ให้แคนดี้พาไปขับอีกสักรอบไหมคะ
รถเหมือนพี่อย่าง รถพี่เหมือนพี่เน็ตแชร์เลย รถเก๋อยู่นะฟัน
ดูข้างหลังดูข้างหลัง เออ
จีครับตัวใหม่ก็พวงมาลัยแบบนี้ค่ะ
<laughs>
ไม่ใช่เซลล์คนอื่นได้ยินเขาจะเอารถมาขายให้หนูก่อนนะ
บอกไปแล้วว่าบอสอยากได้ไม่บอกไปแล้วว่าบอสอยากได้ปลายป
มันมีเป็นหลายหมื่นด้วียนะไล่สุดอยู่
ใช่
อุ้ย
บอสอยากได้ปลายปีพอด
นี่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับตอนนี้
ี
ใช่ขอนแก่นจองแล้วนะคะ
นะ
บอกที่อื่นเลย ไม่ต้องเอามาเสนอขอนแก่นจองแล้ว
ราคาพิเศษเหรอ
ใช่
โอ้ยสวยอยู่ตลาด น้องครับค่าตัวน้องค่าตัวไหนเนี่ยค่าตัว
3,950,000 บาทค่ะแคนดี้ขออนุญาตเหยียบเบรกแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทได้เลย
จะเยอะเลยไหม
เหยียบเบรกได้เลยค่ะ แล้วก็กด engine start ตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ
เครื่องอะไรนี่เครื่อง
เครื่องเบนซินค่ะ
เบนซิน
เบนซิน2,000ค่ะ
อ๋อเบนซิน
เป็นสปอร์ตตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาปลายปีนี้เลยค่ะ
อือหือ
ทับเป็นอะไร
ทำเป็นตัวไหนนี่
ไม่ได้เรียนมาขับมา
ไม่ใช่เรียกคำมา ของโกกีนะครับผมคันนี้นะ พี่น้อง
แม่ต้องให้บอสดูก่อนว่าแบบเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างแต่ก็ว่าเดี๋ยวจะบอกว่าไม่บอกหรือเปล่า
อืม
อ๋อนี่อยู่ก็อยู่หาเงินเก่ง
ต้องบินไปบอส
รถ
บาส
ป๊าบสวยอยู่นะ ชื่นชอบอยู่ แต่ว่าประตูมันข้างหลังต้องติดทับบอสถอยเนาะ
ไม่มันต้องดึงขึ้นดึงขึ้น
ดึงขึ้นได้ค่ะแล้วก็สามารถไปนั่งด้านหลังได้ค่ะ
แต่ฉันลองนั่งข้างหลังได้ไหมหรอ
ดึงขึ้นแล้วก็ไปนั่งจริงๆมันกว้างนะตอนแรกคิดว่ามันจะแคบแต่พอไปนั่งจริงมันกว้างอยู่
บาส ข้างหลังก็นั่งได้นะนี่
เมื่อยบอกข้างหลัง ข้างหลังเมื่อยไหมเมื่อยบอก
ดึงเข้าไป อาจจะเหนื่อยนิดนึง คนนั่งจริงอาจจะเหนื่อย
เออมันเอ็นไปได้ใช่ไหมข้างหลัง
รถสวยค่ะเดี๋ยวไปดูว่าพาไปดู
สปอร์ต
มันก็เป็นจัง
รอบคัน
เชิญเลยค่ะ
ดีข้างหน้า
โกกินะครับผม
ขึ้นได้เลยค่ะ
รถโกกิ เซอร์ไพรส์มาก
ใช่แต่ว่าชอบรู้สึกว่ามันบวกมันก็โอเคแบบว่า
คนกันได้ น้องโตเกียอะไรนี่โอ
มาดูข้างหน้า มาดูหน้ารถ้สิ
ยยังไงนี่
มาดูหน้ารถสิ
ป้ามันก็สวยดีนะก็เรา
แล้วยาวเนาะ
ใช่
สูงยาว มันกำลังอลังการไงมันยาว
ปาด
เขาพาเขาเอามาให้อันนี้ดู
<laughs>
เอามาให้เบิง
อืม
เอามาให้เบิง แต่ว่าขันได้เบิงแล้วก็อันตรายอยู่
เอามาให้เบิง
แบบอ้อมเมืองมาแล้วเหรอนี่
มาแล้ว
ไปลองไปพักมาเรียบร้อยค่ะ
นิ่มเนาะ
แต่
ไปลองไหมคะ
ก็มีหนึ่งสปอร์ตด้วยนะมันเลิศมาก
อุ้ยยางแพงด้วยนะนี่
เราต้องเปิดก็เลิกสปอร์ตใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่แล้วมันแบบ
รถสปอร์ตจ้
มันขนเค้กได้ พี่ลาตี้ดูดิมันใส่เค้กได้เยอะมาก
ขับสี่ใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะคันนี้ขับสี่
ใช่ ครับ
ป้าเอามาขนเค้กเนาะ
แล้วแต่คนขับชอบ ต้องอยู่ที่คนขับคนใช้งานจริงๆอ่ะเขาชอบแบบไหน
เรารู้สึกว่ามันสวยดีรู้สึกว่าแบบมัน
สวยอยู่ แต่ว่าข้างหลังกับที่แบบข้างหลังกับก็เป็นอย่าง แต่มีเพื่อนมีฝูงเพื่อจะเป็นคุณหญิงข้างหลัง
แต่ว่าเน้นการใช้งานจริงๆอะเนาะก็แบบ
วิแคนดี้ว่าคันนี้เหมาะกับคุณโกกิจริงๆ
ขับ
ว่า
พอ
เองไง
เก็จะดูคันเล็กไปถ้า
อยู่
CLS ก็รู้สึกว่ามันเป็นรถสปอร์ต4ประตูก็จริงแต่ว่ารู้สึกว่ามันใหญ่สำหรับคุณโกกิ
มันใหญ่ไป ใช่มันใหญ่ไป ใช่มันใหญ่ไป
รถใช้งานปกติคุณโกกิมีหมดแล้วใช่
CLS
พี่เอิร์ธมันใหญ่ไปจริงๆเรา
ก็เลยว่าคันนี้น่าจะเหมาะคุณโกกิไปยืนข้างหรืออยู่ข้างรถก็คิดว่าคันนี้คือคุณโกกิที่สุดเลย ไม่ได้อวยเพราะว่าเป็นเซลล์นะเพราะว่าจะมองว่าคันไหนที่เหมาะสมกับลูกค้าจริงๆ
แต่มองแล้วยามาอันนั้นไปอยากได้สีแบบเสียดาย
มองแล้วฟังก์ชันใช่ไหม
แต่มันนั่งได้ด้วยไง
มองแล้วฟังก์ชัน
แต่ ไม่ใช่หรอกบอสก็มีรถสองประตูแล้วไงบอสก็มองว่ามันใช้งานจริงไหมล่ะ
รถฉันมันนั่งได้หรอคนจริงๆ
แต่คนละ feel มันนั่งคนละ feel จริงๆ
อยากผ้ามือมันนั่งอยากผ้า
ก็เลยอยากมีสักคันที่มันมีสี่ประตูใช่ไหม
ไม่ฉันไม่ซีเรียสเพราะฉันเอาคนที่เขาใช้งานจริงๆแต่ว่า เผื่ออนาคตมีแฟนสองคนนั่งข้างหลังคนนึงนั่งข้างหน้าคนนึงข้างหลังก็จะ
ฮะ แฟนสองคน
บริการคนหนึ่งไง
โอ๊ย
พอแบบเพื่ออยากออกงานแบบได้อยู่หรอ
พี่แคนดื่มกาแฟก่อนไหมคะ
ออกงานนางหรอ
ไม่เป็นไรค่ะ
มีกี่รุ่นเนี่ยเขาจอดให้ดูกี่รุ่น
มีอีกหลายรุ่นค่ะเผื่ออยากเข้าไปดู
กี่รุ่นเดียวเหรอ
ไปดูอีกไหมล่ะไปดูได้ไหมล่ะ
เข้าไปด้วยไหมคะเข้าไปที่โชว์รูมด้วยกันไหมคะ
แล้วก็จะไปเห็นรถคอนลาลิ กำลังยกอะไร
กำลังติดฟิล์มอยู่ข้างในอยู่
พูด ได้ไหม
ของซีเอ้า
เออ
ตกแต่งเหรอหรือมาใหม่เหรอ
ไป
มาใหม่เหรอ
ไปว่าป่ะ
อุ้ยไปดูด้วยได้ไหมอ่ะอย่าไปสร้างกิเลสตัณหา
เห็นไหม อ่ะ
ไปโชว์รูมค่ะเดี๋ยวเชิญบน
บ
เดี๋ยวแวะไป
รถก็ได้
าส
เดี๋ยวทางกับแวะไปผ่านมันผ่านพอดีใช่ไหม
ใช่ค่ะผ่านพอดีค่ะเลี้ยวซ้ายเจอเลย
ผ่านนี้เลี้ยวซ้ายไปเจอเลย
โอเคเดี๋ยวเข้าไปหาโอเค
เลี้ยวซ้ายไปเจอเลยแล้วสั่งกาแฟกับพี่แอน
งั้นเดี๋ยวไปแวะเพราะเพิ่งสั่งกาแฟเหมือนกัน
พี่แก้ว
ได้ค่ะเอก
ออกไปแล้วซ้ายแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเจอเลย
พี่แอนเอาเค้กอะไรดีคะ
อันนี้เท่าไหร่
โอ้ย
7,300
โชคดีจังเลยค่ะ
บาส
ไม่เป็นไรค่ะพี่แคนดี้
เนี่ยครับ
เพราะอะไรอันนั้นเอาอะไรสวยก่อน
ไปดูแล้ว
เพิ่งรู้ว่ามีอยู่ใกล้ๆตรงนี้
ข้างไงสวย
ไม่สวยนะสวยไหม
แต่ว่าแต่คนมาแต่ว่าสามารถทำมากที่กูเพราะฉันตั้งสะท้อนแต่ฉัน
ถ้าไม่ชอบอาจจะเป็นชอบ
ไป
ไม่ใช่ เนี่ยข้อหมายคือเป็นสี่ประตูแต่ข้างหลังอ่ะอยากให้ลองไปนั่งดูจริงๆเวลาแบบนั้นเพราะมันก็นั่งสบายอยู่แต่มัน
ผู้ใดสูง180มึงหมดสิทธิ์180
ไม่ใช่
แต่แซ่เหมือนก็หมดสิทธิ์แต่แซ่ตอนนางหนา
ก็มี สิบนะ แต่มันกว้างอยู่แต่มันแค่อาจจะแบบไม่ได้แบบอินสุด
แต่อันนี้ก็ดูอันนี้เป็น เครื่องอะไรเนี่ย
เครื่องดีเซลค่ะ
ดีเซล
อันนี้จะ
น่าดีนะพี่
เขาจะเข้าไปมายัง
สวยงามตามท้องเรื่อง ก็ให้คุณโกกีดูแล้วกันเราก็ไปงาน
ไปไหน
เช่าขนาดก็ โหวตนะคะ
ดูคอมเมนต์ได้ไหมคะ
เขาไม่กำลังวุ่นวายเรื่องอื่นอยู่
อ๋อความจริงมีคอมเมนต์คือแบบว่า
อี เราทุยมาก สวยอยู่โกกีคุยกับเซลเลยเป็นลดราคาให้อะไร
เขาจะรถที่อยู่ไม่ได้วางมัดจำเลย
ป้า รถบอสขนาดรถบอสยังขับคนละ2 ล้านเองนึง คุณโกขับแพงกว่ารถบอสนั่นนี่
เอาคุณโกก็ขับโอ้มีคันเดียวเนาะ
รถบัส 2 ล้าน 2 ล้าน 1เองแล้วรถบอสน่ะ
รถบอสสอง
ดีไหมคุณโอ๊ตรถบอส2 ล้านเองนะ เออเอาใจซับไปห้องฟังไปเขาจะเดินทางแล้วบ๊ายบายโกกิโชคดีนะลูก ขอให้มีความสุขกับ เส้นทางนี้ <laughs> โอ้เจ็บแก้ม สวยอยู่ มาแวะเบอร์หน่อยโกกีมันมา
คันสีขาว
ไหน
นี่เลย
แต่คันนี้ก็คือเพื่อนเนาะ ก็เท่กับเพื่อนเราเนาะที่
เนี่ย
นั่งกับมูลขั้นนี่
เป็นคันน้อยๆคันน้อยๆไง
แต่ว่า39ใช่เหรอ คุณโกกีมากรุ่นนี้ โกกีเขามากรุ่นนี้ ก็สิว่าเอาละโกกีเว้ย วันเกิดบ๊อบบี้วันที่12จากวันที่9นะครับเดี๋ยวจะโปสเตอร์เดี๋ยวจะทำโปสเตอร์เรียนเชิญนะครับ เราจะโปสเตอร์เรียนเชิญ คืนนี้ <coughs> เย็นนี้ <coughs> อำเภอจักราช อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมาเด้อพี่น้อง เฮ็ดไปอยู่ไป ดีกันแล้วให้กันแล้วถ้าที่บางไหนมันคนก็ได้ จิตใจคนเนี่ยมัน ยานตะแพยานตะวัสนะ เป็นเสียทีเขาเดี๋ยวขี้ตุ่มขึ้นรถเต้ขี้ฝุ่น มีเครื่องดูดหน่อยปะ
มี
เออไปห้างอาจจะไปดู
ว่าไปล่างมาแล้วดิเป็นเซ็ตมายังดี
เพลงไหนล่ะ
เพื่อนดี ล่างให้คน
ยังไงข้างล่างเราอย่างนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็ได้เห็นปะล่ะ
เออ เออแบบ
บางอย่าง
แต่มันบังมันขวางอยังสิไหม
มัน ขวางอย่างเมื่อไรบางข้างหลังอยู่แล้ว